MITSUBISHI XPANDER คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ 1.5 GT มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันครบๆเลย รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้เข้าศูนย์มิตซูทุกระยะเลขไมล์เพียง 110,000 กิโลนะ รถสวยๆ ภายในสวยๆ ใครสนใจคันนี้ติดตามในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องหนึ่งใน YouTube นะครับ วันนี้มานำเสนอ MITSUBISHI XPANDER 1.5 GT ปี 2019 นะครับ ก่อนเข้าคลิปฝากพี่เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คันนี้เป็นตัว 1.5 GT ปี 2019 นะครับ เลขไมล์เพียง 110,000 กิโลนะ ราคาขายเราขายแบบย่อมเยาไปเลยนะ แบ่งกันไปใช้งานนะครับ 419,000 บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีแวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์นะครับ สนใจทักแชทโทรหาผมเบอร์โทร ID Line ด้านล่างเป็นเบอร์เดียวกัน 0912229932 นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับ ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะ ไฟหน้าไฟ daytime ไฟตัดหมอก คันนี้พร้อมมาด้วยชุดแต่งรอบคันเลยนะ ล้อแม็กขอบ 15 ยางเป็นกู๊ดเจีย ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มีมาให้ครบถ้วนนะครับ ตัวคิ้วกันสาดเนี่ยคันนี้ติดมาจากโรงงานเรียบร้อยนะ แบบสวยๆเลย สปอยเลอร์นะครับ กันชนท้าย ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะ ปัดหลังมีมาครบถ้วนเลย เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับคันนี้ รถค่อนข้างจะใหม่นะ เจ้าของเดิมรักษาดีเข้าศูนย์ทุกระยะ เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้นะครับ เรารับประกันให้นะ มีการออกใบรับประกันให้นะครับ พี่ๆเพื่อนท่านใดสนใจรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะ ราคา 419,000 บาทนะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะ โดยประมาณนะครับ สนใจก็ทักแชทหรือว่าโทรหาผมที่ 0912229932 ได้เลยนะ ผมเซลล์หนึ่งยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ผมก็พาชมรอบคันแล้ว เลขทะเบียนสวยนะ 9กไก่จจาน612 นะครับ 6789 พอดีเลยนะครับ 9 หน้า 9 หลังนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างโดยรอบๆทั่วคันนะครับ โครงสร้างโดยรอบๆคันกันนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ก็ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย รถใหม่นะ ปี 2019 นะครับ ไฟ daytime แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบลมเงานะ มีโลโก้ มิตซูบิชิชัดเจนเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะ ฝากระโปรงเนี่ยสีเดิมเลยนะครับ แล้วก็ป้ายมอกยังอยู่ครบนะ ตัวนี้คานเดิมเม็ดอาร์คเดิมซอกเดิมมุมเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีขยับนะครับ ไฟเดิมซอกเดิมมุมเดิมทั้งหมดเลยนะ รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะเจ้าของรักษาเข้าศูนย์ทุกระยะทางนะครับ เครื่องก็ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเดิมๆเลยนะ รถสวยคันนี้ใช้งานได้เลยผมขับแล้วนิ่มนวลเกาะถนนดีและเป็น7ที่นั่งนั่งได้จริงนะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ15นะครับยางมิชลินนะ ลูกค้า ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนรถเลยเอามา turn นะครับ turn เราก็ไปซื้อมาจากโชว์รูมเลยนี่ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงยางดอกยางหนาๆนะยางมิชลินนะครับแล้วก็เป็นปี 2025 นะเนี่ย สัปดาห์ที่ 8 ปี 2025 พี่เพื่อนใช้อีกยาวอ่ะต้องมี 50,000 60,000 โลครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้นะกันสาดติดให้ครบ กุญแจเนี่ยเป็นแบบ Keyless Master นะครับ Keyless Master ภายในเนี่ยใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับ รับประกันเลยคันนี้รถสวย push start smart entry นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ คอนโซลใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างสวยใหม่นะ มาดูตรงกลางนะ หน้าจอพร้อมกล้องถอยมีมาให้ครบถ้วนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ ที่วางแก้วมีมาให้ครบเบาะใหม่ๆนะเบาะเป็นหนังดำด้ายดำนะครับ ตัวนี้ หนังแท้มาจากโรงงานเลยเบาะก็ยังสวยๆตัวนี้มีพรม 5D มาให้ด้วยนะครับ เจ้าของเก่าใช้ดีรักษารถอย่างดีเลย เพราะว่ารถค่อนข้างจะใหม่มาก นะครับ เลขไมล์เพียง 100,000 กิโล รถ6ปีเลขไมล์ 100,000 ใช้ปีละ10,000 กว่าโลวิ่งวันไม่ถึง50โลครับ แอร์หลังมีมาให้ครบนะครับ เบาะหลัง แผงข้างใหม่ๆเลยนะเป็น7ที่นั่งนะครับคันนี้ ล้อหลังก็สวยๆไม่มีริ้วไม่มีรอยนะขอบ15นะครับยางปี 2025 สเกิร์ตหลัง เป็นแบบทรงท่อคู่นะครับอันนี้ ติดให้มาจากโรงงานเลยอันนี้ ติดให้มาจากออกรถป้ายแดงเลย ลูกค้าจัดมานะครับ เปิดดูด้านท้ายกันนิดนึง นี่ครับมีพรม 5D มาให้ด้วยนะ เป็น3แถวนะครับ แอร์หลังมีมาให้ครบ ด้านหลังก็เดิมนะน็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดซอกเดิมมุมเดิมเม็ดอาร์คเดิม สีเดิมทั้งหมดเลยนะครับ พี่เพื่อนหารถเกรดเอไปใช้งานเนี่ยคันนี้เอาไปใช้ได้เราออกใบ warranty ใบ cer ให้นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้นะครับ โอนขนส่งได้ปกติเลยนะ ล้อหลังครับใหม่ๆเลยล้อหลังขอบ15นะครับอันนี้ ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะพร้อมยางปี 2025 นะครับ ครับมาดูกันต่อภายในนะภายในใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ แอร์หลังมีมาให้ครบแบบจัดเต็มเบาะหลังใหม่ๆนะเหมือนไม่มีคนนั่งไม่ได้นั่งเยอะครับใหม่มาก นะ ใครมองหารถเกรด A คันนี้เอาไปใช้งานเป็นรถยนต์7ที่นั่งนะเป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่น Mitsubishi Xpander 1.5 GT นะรถปี 2019 นะครับ ภายในสวยๆใหม่ๆมือเดียวป้ายแดงเลยนะเข้าศูนย์มิตซูทุกระยะนะครับ ล้อหน้าด้านซ้ายขอบ 15 ยางกูดเยียร์ปี 2025 ใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย ใครชอบ ใครอยากได้นะครับ ซื้อสดไม่มี VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ โทรหรือว่าไลน์หาผมได้เลยที่ 0912229932 เบอร์โทรและ ID ไลน์อันเดียวกันอยู่ด้านล่างนะ พี่ๆเพื่อนติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างภายในกันต่อนะครับ มาสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์เนี่ย 119,669 กิโลเมตรนะครับ ภายในใหม่ๆสวยๆนะ แบบขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะนี่พวงมาลัย multifunction นะพวงมาลัยยังใหม่ยังสวยนะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกมองข้างประตูทั้ง 4 บานเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 GT ท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ นี่กล้องถอยจากโรงงานเลยนะ หน้าจอกล้องถอยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสัมผัสนะครับ หน้าจอแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะ มีดึงเกียร์ลงเขาขึ้นเขาได้นะ เนี่ยเกียร์1เกียร์2เกียร์ D นะครับ ที่วางแก้วมีมาให้ครบถ้วนภายในแต่งมาแบบสวยๆเลยเฉพาะตัว GT นะครับ แอร์หลังมีมาให้ครบ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ ผมบอกเลย เบาะใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านใดเนี่ย ต้องการรถ MITSUBISHI XPANDER 1.5 GT นะ ปี 2019 ไปใช้งานเนี่ย ตอบโจทย์มาก 419,000 บาท ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะ สนใจยังไงติดต่อผมได้นะเซลล์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสรุปรุ่นให้นะครับ
ผมสรุปรุ่นสีปีไม้นะครับ คันนี้รถ Mitsubishi นะครับ XPANDER 1.5 GT ปี 2019 นะ เลขไมล์ 110,000 กิโล ราคาขาย 419,000 บาทนะครับ ซื้อสดไม่มี VAT จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับ ยางปี 2025 เป็นมิชลินนะล้อแม็กขอบ 15 สเกิร์ตมีมารอบคัน สนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งผมได้นะ ผมเซลล์หนึ่งยินดีให้บริการนะครับ โทรหรือว่าไลน์ได้เลยที่ 0912229932 นะครับ พี่ๆเพื่อนท่านใด สนใจสอบถามมาได้ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ในคลิปดีๆคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ